สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาต่อที่เรื่องดีๆจากทางไทยเบฟกันบ้างนะครับ วันนี้ครับไทยเบฟครับมีการนำเสนอในเรื่องที่ชื่อว่า Creative Young Designer Season 3 นะครับสาขาการออกแบบและธุรกิจแฟชั่นครับของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับรายละเอียดจะเป็นยังไงไปรับชมเลยครับ
เชิญค่ะ
โครงการในครั้งนี้นะครับนำนักศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมาลงพื้นที่เพื่อเรียนรู้ที่มาของสีกรรมวิธีการย้อม แล้วก็ถึงกรรมวิธีการทอต่างๆนะครับ เพื่อที่นักศึกษาจะได้ความรู้แล้วก็นำความรู้ ตรงนี้นะครับเอาไปใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สำหรับชุมชนครับผม
วันนี้ที่แม่ได้พาน้องทำก็คือการทำย้อมสีธรรมชาติ ให้น้องลงมือทำเอง แม่อยากให้น้องๆทำสินค้า อยากได้สินค้าใหม่ๆที่มันโดนใจกับวัยรุ่นด้วย แล้วก็วัยทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นักศึกษาก็ต้องไปหาข้อมูลเสื้อผ้าหรือข้าวของผลิตภัณฑ์ของใช้ต่างๆ พวกนี้มีลักษณะรูปแบบประมาณไหน เพื่อนำมาออกแบบแล้วก็ตัดเย็บเป็นต้นแบบให้กับชุมชน เพื่อสามารถนำมาแปรรูปแล้วก็ผลิตต่อไปได้
เวลาลงพื้นที่จริงๆน่ะก็จะสามารถเห็นถึงความเป็นไปความเป็นมานะคะวิธีการทำแล้วก็สภาพแวดล้อมก็จะทำให้หนูรู้สึกว่าเข้าถึงแก่นจริงๆของชุมชนมากขึ้นก็จะเข้าใจถึงความเป็นตัวตนเดิมแล้วก็จะสอดแทรกความเป็นรูปแบบใหม่ให้เข้าไปอะค่ะก็จะทำให้มันจะสอดคล้องแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันได้ค่ะ
ดีใจมากเลย แม่จะได้มีโอกาสพัฒนาสินค้า พัฒนาลายผ้า คือได้สินค้าใหม่ๆขึ้นมาเป็นความรู้สึกที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่บริษัทไทยเบเวอเรจได้เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ เป็นรายได้ที่ยั่งยืนกับชุมชน และชุมชนก็จะมีความสุขมากเลยค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษา ควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน
ก็ถือเป็นโครงการดีๆจากทางไทยเบฟนะครับที่เอานักศึกษาที่มีความคิดสร้างสรรค์นะไปช่วยกับชาวบ้านชุมชนนะในการพัฒนาสินค้าของชุมชน
ค่ะ
เพื่อให้สามารถพัฒนาในการค้าขายในตลาดสากล แล้วก็มีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นด้วย
แม่บอกว่ามันคือความสุข
ครับ
ขอบคุณมากๆ ซึ่งตรงนี้คือการตอบโจทย์นะ เพราะบางอย่างเนี่ยการที่มีรายได้อย่างเดียว
ครับ
แต่คุณไม่ได้มีความสุข และคุณไม่ได้มีการต่อยอดของเขาไง
ใช่
นั่นเท่ากับคุณอะไร คุณเห็นความสำคัญของของเขานะคุณก้อง
ใช่ครับ
แล้วก็ลงไปจับไปต้องได้ โอ้ น่ารักค่ะ ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆนะคะ